สวัสดีครับสำหรับฟุตบอลเบลารุสพรีเมียร์ลีกครับน้าแมวเลือกไปที่เกม คู่3ทุ่มนะครับ FC มินครับพบกับบาเต้บอริซอฟ ภาพรวมๆนะฮะบาเต้บุกไปได้เปรียบอยู่เล็กน้อยนะฮะ FC มินฟอร์ม 3 นัดที่ออกสตาร์ทไปนะครับพวกเขาบุกไปชนะเบลชีน่า 3-1 เปิดบ้านชนะดินาโมมินส์ในเกมดาร์บี้แมตช์ 3-2 นะฮะแล้วก็นัดล่าสุดก็แพ้เอเนอร์เจนิกที่บ้านเอเนอร์เจติกนะฮะขออภัย 0-2 ครับ มินส์ยังมีเกมรุกที่ดุดันนะฮะซัดไปแล้ว 6 ประตู ขณะที่บาเต้ฮะ3นัดนี่แพ้เอเนอร์เจติก ที่บ้านเอเนอร์เจติกนะฮะ 1-3 แล้วก็แพ้สลาเวียเกมเยือนนี่ครับ 1-2 ก่อนจะเปิดบ้านชนะลุชเบส 1-0 แต่ว่าก็ไม่พอที่จะซัดแฮนดี้แคปนะคือแพ้แฮนดี้แคปมา 3 นัดเลย <laughs> ในบอลถ้วยด้วยนะฮะคือบาเต้โดนกินแฮนดี้แคปมา 4 นัดเลยฮะ ยังกล้าๆเอาบุกไปต่อ FC มินอีกฮะก็ เนี่ยแมวมองว่า FC มินครับช่องเสมอกับชนะบาเริ่มเทิมเลยฮะคู่นี้ฟันธงไปที่ FC มินจะมีคะแนนครับผม